เอาแล้วสิครับ ตอนนี้ครับมีข่าวบอกว่าเอริกเทนฮากเนี่ยเปลี่ยนใจแล้วครับจะปล่อยคริสเตียโนโรนัลโดพ้นทีมนะครับ โอ้โห อันนี้เป็นสื่ออย่างไทม์สปอร์ตครับบอกว่าเอริกเทนฮากเปลี่ยนใจให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยปล่อยตัวคริสเตียโนโรนัลโดออกจากทีมซะนะครับ สถานการณ์ของกองหน้าวัย 37 ปีอย่างโรนัลโดอยู่กับเครื่องหมายคำถามมาตั้งแต่เดือนที่ผ่านมา หลังจากมีรายงานว่านักเตะเนี่ยต้องการย้ายทีม โดยตอนนั้นเนี่ยไม่มีชื่อเดินทางไปเก็บตัวร่วมกับสโมสรที่ประเทศไทยและก็ออสเตรเลีย แม้ว่าที่ผ่านมาครับจะมีการพูดคุยกับบอร์ดบริหารเพื่อหาทางออกในเรื่องนี้ แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนครับส่งผลให้อนาคตของโรนัลโดอยู่บนความไม่แน่นอน ล่าสุดครับเป็นสื่ออย่าง Time Sport ครับบอกว่าเทนฮากเปลี่ยนใจและท่าทีของตนเองพยายามรั้งโรนัลโดเอาไว้กับทีมต่อไป แต่กลับกันครับโดยตอนนี้เนี่ยกุนซือชาวเนเธอร์แลนด์ครับส่งสัญญาณให้สโมสรเนี่ยปล่อยตัวคริสเตียโนโรนัลโดออกไปได้เลยนะครับ ปัจจัยสำคัญเนี่ยมาจากพฤติกรรมการแสดงออกของนักเตะในเกมที่แพ้กับเบรนท์ฟอร์ดวันนั้นครับยับเลย 4 ประตูต่อ 0รวมไปถึงการแสดงออกของนักเตะยามอยู่กับทีมในช่วงที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามครับโรนัลโดยังต้องรอไฟเขียวจากบอร์ดบริหารรวมไปถึงเจ้าของสโมสรว่าจะให้ย้ายทีมได้หรือไม่ เพราะที่ผ่านมาครับมีรายงานบางกระแสเนี่ยบอกว่าผู้สนับสนุนของทีมเนี่ยอยากให้สโมสรเก็บกองหน้ารายนี้เอาไว้อีกปีหนึ่ง โดยสื่อใหญ่ของอังกฤษครับยังบอกอีกนะว่าแอตเลติโกมาดริดตราหมียังคงสนใจโรนัลโดและพร้อมใช้นักเตะอย่างอองตวนกรีซมันหรือว่าอัลบาโรโมราตาเพื่อให้การดึงโรนัลโดเนี่ยสะดวกมากขึ้นกว่าเดิม แล้วเผอิญครับเรื่องดังกล่าวเนี่ยมันไปสอดคล้องกับสื่ออย่างเดอะแอตแลนติกที่นำมาโดยวิทเวลครับนักข่าวที่ติดตามแมนยูเนี่ยซึ่งกล่าวไว้ในพอดแคสต์นะครับบอกว่าบรรยากาศของแมนยูเปลี่ยนไปตั้งแต่กลับมาจากการทัวร์ที่ประเทศไทยและก็ออสเตรเลีย นักข่าวคนนี้ครับมองว่าบรรยากาศในทีมของแมนยูเนี่ยตอนที่เดินทางไปที่ประเทศไทยและก็ออสเตรเลียดูดีและมีชีวิตชีวาอย่างมากรวมไปถึงมีสัญญาณที่ดีมากกว่าซีซั่นที่แล้ว แต่ทุกอย่างครับมันกลับเปลี่ยนไปตั้งแต่กลับมาอังกฤษหรือว่าตอนที่โรนัลโดกลับมาร่วมซ้อมกับทีมอีกครั้งนะครับมันไม่เหมือนเดิมครับทุกอย่างมันเหมือนเปลี่ยนไปนะครับโอ้โหตอนนี้มีข่าวว่าเอริกเทนฮากครับไฟเขียวให้โรนัลโดย้ายทีมได้เลยนะครับปล่อยโรนัลโดได้แต่ต้องรอบอร์ดบริหารของแมนยูว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ ตั้งแต่แพ้เบรนท์ฟอร์ดวันนั้น 4-0 คือมีเรื่องมีราวเยอะมากๆสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ปัญหาภายในด้วยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับ